สวัสดีครับพบกับผมนัทพงศ์บุญทองเกษตรพิศโลกครับวันนี้คุณเก๋พามาดูแปลงนาข้าวอีกหนึ่งแปลงครับมีการเริ่มต้นและเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเดี๋ยวมาพูดคุยกับเธอเลยครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะอ่าคุณเก๋ตรงนี้เขตตำบลอะไรครับตำบลสีพิลมค่ะอำเภอพรมพิรามจังหวัดพิศณุโลกค่ะอ่าแปลงนี้กี่ไร่ครับแปลงนี้ยี่สิบไร่ค่ะอ่าแปลงนี้ยี่สิบไร่นะครับแล้วแปลงนี้นะครับฤดูการนี้มีการเริ่มต้นอะไรอย่างไรครับก็คือเริ่มต้น ฟางเราจุดไม่ได้คือตอนนี้เขารณรงค์ไม่ให้จุดฟางอะค่ะเราก็เลยมองหาตัวที่จะมาย่อยสลายฟางอะค่ะเพื่อที่ไม่ต้องจุดฟางอะค่ะแล้วตอนนี้ก็คือได้ลงเบวไปสองขวดค่ะอืมสองขวดใช่อ่าวันนี้วันที่สามแล้วค่ะเพิ่งไปได้สองสามวันเองเพิ่งสองสามวันเองใช่ครับสองสามวันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับก็คือฟางย่อยฟางย่อยแล้วก็เนี่ยค่ะดิน ดินคือยุ่ยค่ะฟางยุ่ยดินมันไม่แน่นนะคะดินมันสุยขึ้นอืค่ะนะครับอ่า นี้ใช้ไปแค่สองขวดเองใช่ค่ะสองขวดกับสองวันกับกี่ไร่เนี่ยยี่สิบไร่ค่ะยี่สิบไร่เนาะอ่าก็ถือว่าประหยัดนะครับไม่ได้เพิ่มต้นทุนอะไรมากเลยแต่แก้ปัญหาในเรื่องของฟางที่เผาไม่ได้ค่ะนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ให้เผาแล้วเนาะใช่อ่าไม่ให้เผาฟางแล้วลนลงกันแล้วและที่สําคัญฝนก็ตกอีกนะนะครับการกําจัดฟางหรือตอซังก็ยุ่งยากดังนั้นก็เปลี่ยนมันเป็นปุ๋ยในดินซะดีกว่านะครับอ่าโดยการใช้ตัวนี้เนาะค่ะบา นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงนาข้าวครับที่มีการเริ่มต้นนะครับโดยการใช้บาวนะครับน่าสนใจทีเดียวครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับว่าแปลงนี้นะครับจะได้ข้าวผลลัพธ์ดีแค่ไหนครับกับการเริ่มต้นดีๆแบบนี้วันนี้ต้องขอบคุณคุณเก๋มากครับผมนัทพงศ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ